สวัสดีค่ะชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ เรามาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลกันบ้าง ในเร็วๆนี้นะคะ ช่วงไม่กี่วันนี้นะคะ จากวันนี้ไปจนถึงกลางเดือนนะคะ ก็ไวมากๆเลยนะคะ อีกไม่กี่วันเองนะ เรามาดูกันค่ะ ขอพลังงานชาวราศีตุลนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลกันบ้างค่ะ เรามาดูกันนะ Temperance ค่ะ Nine of Coins นะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุล มันจะมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ สถานการณ์เดี๋ยวมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การโยกย้ายการปรับเปลี่ยนนะคะ สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ การฟื้นฟูบางสิ่งบางอย่างกลับมานะคะ บางสิ่งบางอย่างยังคงนิ่งๆนะคะ แต่นิ่งๆไปอย่างช้าๆมีความมั่นคงนะคะ และอะไรก็ตามที่มันรู้สึกว่าเป็นอนาคตที่คุณรอคอยนะคะ จะต้อง ไขว่คว้ามาได้แน่นอนเลยนะคะ มันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่ไม่คาดคิดคาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเติบโต การโยกย้าย นะคะ ในอนาคตในเรื่องของการงาน การโยกย้ายอนาคตในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกันที่จะทำให้คุณมั่งคั่งขึ้นไปอย่างช้าๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ได้พร้าเล่มงามจริงๆนะคะ คุณพร้อมแล้วค่ะที่จะเติบโตในวันข้างหน้าแบบมั่งคั่งร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ บางคนรู้สึกว่ากำลังที่จะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะ มีโอกาสได้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้วางแผนสิ่งใหม่ๆ ได้ตัดสินใจทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะนำสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้าหาตัวเอง เช่นการงาน พลัง passion อะไรบางอย่าง แล้วก็เรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน ก็จะต้องมีการวางแผนจัดระเบียบให้ดีนะคะ บางอย่างอาจจะต้องตัดสินใจอย่างชัดเจน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อะไรตรงไหน อะไรที่ต้องแบกรับไว้ต้องปล่อยวางนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายที่รู้สึกเหนื่อยล้า หรือว่าสุขภาพร่างกายทุกส่วนภายนอกทั้งภายในจิตใจด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือการนอนและความเครียดบางสิ่งบางอย่างนะคะ และ บางอย่างก็จะรู้สึกว่านิ่งมากๆ หรือคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดกับอะไรที่รู้สึกว่าเดิมๆซ้ำๆในช่วงเร็วๆนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการฮีลใจและก็การหา adventure ใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง การวางแผนอนาคตใหม่ๆที่กำลังมาถึง การได้รับข่าวดีนะคะ อย่างไม่คาดคิดคาดฝันหรือว่าเรื่องราวกระทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณวางแผนในอนาคตอันไกล แล้วก็บอกเลยว่าเวลาที่มันพบเจอหรือว่ามันถึงเวลานั้นมันจะรวดเร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ประตูแห่งเวลาอนาคตที่คุณกำลังวาดฝันไว้ เปิดแล้ว เปิดตลอดนะคะ ขอให้เชื่อมั่นมั่นใจในพลังงานของตัวเอง เพราะตอนนี้คุณกำลังโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์เดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ มีเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน ความฝันที่คุณฝันไว้จะกลายเป็นจริงนะคะ และอนาคตอันใกล้คุณอาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่อย่างที่คุณรอคอย อาจจะปักหลักปักฐานนะคะ กับสถานที่ใหม่ทำงานใหม่ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่โยกย้ายอย่างไม่คาดคิดคาดฝัน หรือว่าอะไรที่มันกระทันหันเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่บางอย่างก็รู้สึกว่าหนักหน่วง นะคะ หนักหน่วงเหมือนกับว่าอาจจะคิดมาก คิดเยอะ อาจจะด้วยอะไรก็ตามแต่ การติดต่อสื่อสารการพูดคุยนะคะ อะไรบางอย่างก็จะลงตัว แต่บางอย่างถ้ามันยังไม่ลงตัวไม่เป็นไรนะคะ อาจจะปรึกษาเพื่อน ปรึกษาครอบครัว ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นข่าวดีมากๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ และบางสิ่งบางอย่างที่จะ control และจัดการได้ก็คือความรู้สึกของเรา บางอย่างกลับมาได้ปรับความเข้าใจได้เริ่มต้นกันใหม่ อยู่ที่คุณตัดสินใจ พบเจอคู่ชีวิตคู่แท้ แต่ก็ต้องรอคอยและก็ใจเย็นหน่อยนะคะบางอย่างอาจจะต้องลุยกับเรื่องของการงานแล้วเรื่องของการเงินนะคะ การติดต่อสื่อสาร การคุยพูดคุย อาจจะติดขัดบางอย่าง แต่บางอย่างก็ราบรื่นเป็นไปในทางที่ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่ Oracle ค่ะสำหรับนี้อยากจะบอกอะไรนะคะ บางท่านอาจจะได้รับการติดต่อได้รับการพูดคุยจากใครบางคน บางท่านอาจจะรู้สึกว่ารอคำตอบกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ก็จะได้รับคำตอบ แต่คำตอบก็อาจจะยังไม่ได้นะเร็วๆนี้นะคะ The Magician แล้วก็10ดาบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใช้พลัง power ในตัวตนของคุณ แล้วก็ใช้ในการเริ่มต้นนะคะ การเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ การลงทุนในการเรียนรู้ จะทำให้คุณได้เติบโตเรื่องของการงานนะคะ มากๆเลย แล้วก็ธุรกิจ แล้วก็การเงินที่กำลังตามมา ทุกอย่างจบ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ จบเพื่อมีสิ่งที่ดีกว่าเสมอ และชีวิตของคุณจะเป็นอิสระ ถ้าคุณกำลังถามหาอิสระในชีวิตนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ มีสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบชาวราศีตุลค่ะ อีกไม่กี่อาทิตย์ในวันข้างหน้า นะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ หรืออีกไม่กี่อาทิตย์ในวันข้างหน้าไม่กี่วันนี้ มันอาจจะเกิดเรื่องราวที่คุณจะต้องถึงเวลาแล้วที่มันจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะไรที่รู้สึกว่ามันเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆ อะไรที่รู้สึกว่าติดขัดเริ่มจะคลี่คลายนะคะ เริ่มที่จะเบา เริ่มที่จะเห็นบางอย่าง เริ่มมี passion จากที่รู้สึกว่าท้อหรือว่าเหนื่อยนะคะ ราศีตุลเขาเรียกว่าเริ่มมี passion เริ่มมี สิ่งมากระตุ้นกระปี้กระเป๋าอยู่ๆก็มีพลังงานที่ดีขึ้นมานะคะ ก็ระวังบางอย่างด้วยนะคะ อาจจะมีใครเข้ามาติดต่ออะไรบางสิ่งบางอย่างกับเรา อย่าเชื่อใครง่ายๆด้วยระวังมากๆเลยทั้งสแกมเมอร์ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ ปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาเพื่อนเราก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเลยว่าทำอะไรไปนะคะ เพราะนั้นนี่คือการเริ่มต้นใหม่ของชาวราศีตุลจริงๆนะคะ เดือนใหม่เริ่มวันใหม่ในทุกๆวัน แล้วก็อย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพด้วยชาวราศีตุลค่ะ การยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณรอคอยที่คุณใฝ่ฝันนะคะ คือถึงเวลาแล้วที่รู้สึกว่าความเหนื่อยนั้นมันจะได้ มาซึ่งความคุ้มค่า แล้วก็อุปสรรคอะไรก็ตามแต่ หรือว่าอะไรที่แบกรับไว้ก็ตามแต่ค่ะ หากำลังใจให้กับตัวเอง เพราะว่าคุณกำลังได้สิ่งที่คุณรอคอยและต้องการนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ชาวราศีตุลขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ในหน้าที่การงานแล้วก็ธุรกิจการเติบโตในชีวิตของทุกๆคนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ